โยมแอบฟังหลวงตามหาบัวและหลวงปู่ขาวสนทนาสภาวธรรมขั้นสูง เรื่องนี้เกิดขึ้นในสมัยที่องค์หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน และองค์หลวงปู่ขาวอนาลโย กำลังเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักและเคารพศรัทธาของประชาชน ตอนนั้นที่วัดมหาชัยจังหวัดหนองบัวลำพู ก็กำลังจัดงานบุญอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้น เขานิมนต์พระกรรมฐานมาร่วมในงานบุญนี้มากมาย หลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัวก็ถูกนิมนต์มาในงานนี้ด้วย ในคราวนั้น ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์หรือหลวงปู่จูมพันธุโล ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์ของหลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัว ท่านก็ไปในงานนี้ด้วย หลวงปู่จูมท่านได้ยินกิตติศัพท์ชื่อเสียงของหลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัวมาโดยตลอด ว่าท่านทั้งสองนี้มีคุณธรรมภายในสูงส่ง ท่านจึงมีความประสงค์จะให้หลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัวได้พบและสนทนาธรรมกัน จึงได้สั่งให้เขาจัดกุฏิรับรองหลวงปู่ขาวและหลวงตามหาบัวให้อยู่ใกล้ๆกัน เท่านั้นยังไม่พอเมื่อถึงวันงาน ขณะที่หลวงตามหาบัวและหลวงปู่ขาวอยู่ที่กุฏิรับรองนั้น หลวงปู่จูมยังได้สั่งหลวงตามหาบัวว่า มหาบัวเธอกับท่านขาวไม่ต้องออกไปร่วมงานกับเขาก็ได้นะ คืองานนี้เราจะรับภาระ จัดการอันนั้นอันนี้ด้วยตนเอง เธออยากจะคุยธรรมงธรรมะอะไรกันกับท่านขาวก็คุยได้ตามสบายเลยนะ หลวงปู่จูมท่านพูดเปิดโอกาสให้แบบนี้ประหนึ่งว่าท่านรู้ใจของหลวงตามหาบัวยิ่งนัก เพราะองค์หลวงตามหาบัวเองท่านก็อยากจะคุยธรรมะกับหลวงปู่ขาวเช่นกัน เมื่อได้สั่งหลวงตามหาบัวแล้วหลวงปู่จูม ก็ไปสั่งหลวงปู่ขาวอีกว่า ไม่ต้องออกไปร่วมงานนะให้คุยธรรมะกับมหาบัวตามสบาย ในตอนค่ำของวันงานประมาณเกือบสองทุ่ม เมื่อพระเณรทุกรูปออกไปร่วมงานกันหมดแล้ว หลวงตามหาบัวก็เข้าไปหาหลวงปู่ขาวที่กุฏิ เข้าไปแล้วก็กราบนมัสการและคุยทักทายถามสารทุกข์สุขดิบกันและกันพอสมควร หลวงตามหาบัวและหลวงปู่ขาวท่านทั้งสองนี้สนิทสนมกันมาตั้งแต่สมัยอยู่กับหลวงปู่มั่นแล้ว เพียงแต่ยังไม่มีโอกาสได้คุยธรรมะกันอย่างจริงๆจังๆ ต่างองค์ต่างภาคเพียรภาวนาและไปตั้งสำนักเผยแผ่ธรรมกันคนละที่ ไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกัน หากมีโอกาสได้เจอกันบ้างก็ไม่มีโอกาสได้สนทนาธรรมะกันเลย แต่วันนี้โอกาสเป็นใจเหลือเกิน ไม่มีใครคนอื่นมาแทรกเลย มีเพียงท่านทั้งสององค์เท่านั้น หลวงตามหาบัวท่านจึงเริ่มเปิดประเด็นคุยสภาวะธรรมก่อน โดยการเล่าสภาวะแห่งการปฏิบัติของท่านให้หลวงปู่ขาวฟัง ไล่ตั้งแต่แรกเรื่อยมาจนกระทั่งถึงที่สุด เล่าอย่างละเอียดทุกแง่ทุกมุม รวมระยะเวลาแห่งการเล่าประมาณสามชั่วโมง เมื่อเล่าจบหลวงตามหาบัวก็มอบถวายหลวงปู่ขาวไปว่า ท่านอาจารย์ท่านอย่าผูกความเกรงใจในกระผมนะ ถ้าผมติดหรือขัดข้องตรงไหนมันไม่ถูกตรงไหน ขอให้ท่านอาจารย์บอกกันตรงๆฟาดกันให้เต็มที่เลย ผมหมดความสามารถเท่านี้แหละ ตั้งแต่วันปฏิบัติมามาถึงจุดนี้แล้วจะว่าโง่สุดขีดก็ยอมรับว่าโง่สุดขีด เพราะไม่สนใจที่จะศึกษาไต่ถามกับผู้หนึ่งผู้ใดตลอดทุกอย่างที่ว่าเป็นข้อข้องใจสงสัย จะแสวงหาอะไรอีกไม่มี ถ้าว่าโง่ก็โง่สุดขีดขนาดนี้แล้ว ขอมอบถวายครูบาอาจารย์ผิดถูกประการใด ให้ใส่เต็มเหนียวเลยนะ ไม่ต้องไว้หน้า หลวงปู่ขาวได้ยินหลวงตามหาบัวเล่าจบดังนั้นก็ยิ้มยิ้ม แล้วท่านก็พูดออกมาว่า เออ การปฏิบัติทางจิตนี้มันก็มีสองจุดเท่านั้นแหละที่สำคัญท่านมหา คือจุดกามราคะและจุดอวิชชา ทั้งสองจุดนี้ท่านมหาก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าหายสงสัยกันไม่มีอะไรสงสัยละ เป็นอันว่าถูกต้องเข้ากันได้ทุกอย่าง ผมก็เป็นอย่างนั้นแหละท่านมหา ไม่มีอะไรเป็นข้อขัดแย้งกัน อุบายวิธีพิจารณากว้างแคบนั้น มันเป็นแต่อุบายของแต่ละคนละคน แต่ว่าสำคัญที่จิตรวมมันเหมือนกัน จากนั้นหลวงปู่ขาวก็พูดออกมาอีกว่า ผมก็เตรียมพร้อมที่จะพูดธรรมะกับท่านมหาอยู่ วันนี้ก็พอเหมาะกันเหลือเกินที่จะได้พูดกัน แล้วหลวงปู่ขาวก็ได้เล่าสภาวะแห่งการปฏิบัติของท่านให้องค์หลวงตามหาบัวฟังบ้าง แต่ท่านไม่ได้เล่าแบบละเอียด ท่านเอาแต่จุดสำคัญสำคัญมาเล่า อันไหนที่มันแปลกแตกต่างกันท่านก็เล่าให้ฟัง เล่ามาจนกระทั่งถึงจุดสุดท้าย ท่านบอกว่าจุดสุดท้ายนี้ท่านไปเป็นที่โหลงขอดจังหวัดเชียงใหม่ หลวงตามหาบัวก็เล่าถวายท่านว่าผมก็เป็นที่วัดดอยธรรมเจดีย์ เมื่อต่างฝ่ายต่างเล่าจบลงและตอบรับกันด้วยความเป็นมงคลแล้ว ขณะที่กำลังคุยเรื่องอื่นๆอีก จู่ๆเสียงกระแอมของบุคคลลึกลับคนหนึ่งก็ดังขึ้นข้างฝากั้นกุฏิ คือตอนที่เล่านั้นองค์หลวงตามหาบัวท่านนั่งพิงเสากุฏิ ซึ่งมีฝากั้นอยู่ หลวงปู่ขาวก็นั่งอยู่ใกล้ๆกัน มองไม่เห็นข้างนอก ข้างนอกก็มองไม่เห็นข้างใน แต่ได้ยินเสียงชัดเจน เมื่อได้ยินเสียงกระแอมขึ้น องค์หลวงตามหาบัวก็พูดขึ้นว่า มันใครมาแห่ๆอยู่นี่นะ ทางโน้นก็ตอบออกมาเป็นเสียงผู้หญิงว่า ดิฉัน หลวงตาก็เลยขู่ว่า ดิฉันนี่มันใคร ทางโน้นก็ตอบอีกว่า ชื่อยุวดี ชียุวดีเจ้าค่ะ หลวงตามหาบัวก็หันไปหาหลวงปู่ขาวพลางกล่าวว่า โหย หมดตับแล้วครูอาจารย์เรา หลวงปู่ขาวก็เปรยออกมาแบบเย็นๆว่า อย่างนั้นแหละ นัตถิโลเกระโหนามะ ขึ้นชื่อว่าที่ลับย่อมไม่มีในโลก ท่านมหานี่ดูเอา หลวงตามหาบัวก็เลยหันไปขู่โยมผู้หญิงเจ้าของเสียงนั้นว่า แล้วนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทางนู้นก็ตอบว่ามาตั้งแต่สองทุ่ม แล้วมาอะไรล่ะ หลวงตามหาบัวขู่ต่อ ทางนู้นก็ตอบว่าเอากาแฟมาถวายค่ะ หลวงตามหาบัวพูดอย่างขบขันให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในภายหลังว่า เมื่อทางนู้นตอบว่าเอากาแฟมาถวาย เราอยากจะเอากาแฟขว้างเข้าป่านู่นเลย มันโมโห แล้วจากนั้นองค์หลวงตามหาบัวก็เปิดฝากั้นกุฏิรับกาแฟจากโยมชีคนนั้น พร้อมกับขู่ไล่ไปว่าไป สรุปว่าการสนทนาธรรมะขั้นสูงกันระหว่างหลวงปู่ขาว และหลวงตามหาบัว ก็ดันมีโยมมาแอบฟังจนได้นั่นแหละ แถมโยมชีคนนี้ก็เอาไปคุยข้างนอกให้คนอื่นฟังอีกว่า หูย ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยได้ยินครูบาอาจารย์เปิดเผยธรรมะต่อกันอย่างนี้เลย ท่านอาจารย์มหาบัวขึ้นก่อน สองสาม ชั่วโมง จากนั้นท่านอาจารย์ขาวก็ขึ้นจนกระทั่งจบ เมื่อจบแล้วก็เบนคำพูดไปในทางอื่น ดิฉันเห็นว่าเต็มอิ่มแล้วก็เลยกระแอมขึ้น ท่านอาจารย์มหาบัวคงจะโมโหใหญ่ เรื่องที่แอดมินเล่าจบไปนี้ เป็นเรื่องที่องค์หลวงตามหาบัวท่านเมตตาเล่าให้ลูกศิษย์ลูกหาฟังในภายหลัง ฟังแล้วก็ขบขันดี ชีคนที่มาแอบฟังนั้นคงจะกลัวหลวงตามหาบัวมาก ถวายกาแฟแล้วรีบเพ่นแนบเลย การที่มีโยมมาแอบฟังครูบาอาจารย์คุยธรรมะกันเช่นนี้ อาจจะมีบางคนสงสัยว่า ครูบาอาจารย์ระดับนี้แล้วท่านจะไม่มีญาณล่วงรู้เลยหรือว่ามีคนมาคอยแอบซุ่มฟังท่านอยู่ เรื่องนี้แอดมินเคยถามพระผู้ทรงญาณท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็อธิบายให้ฟังว่า ญาณรู้ต่างๆนั้นไม่ใช่ว่าจะรู้ตลอดเวลานะ จะรู้ได้ก็ต่อเมื่ออยากจะรู้เท่านั้น ถ้าไม่อยากรู้อะไรก็จะเป็นปกติธรรมดาธรรมดานี่แหละ ถามว่าถ้าอยากจะรู้ตลอดเวลาล่ะทำได้ไหม ท่านตอบว่าสามารถทำได้อยู่ โดยการเปิดญาณไว้ อาจจะกำหนดเปิดไว้ตลอดระยะเวลาเพียง สองสาม ชั่วโมงติดต่อกัน ในช่วงเวลาที่เปิดไว้นี้จะรู้ได้สารพัดเลย รู้แม้กระทั่งเรื่องที่ไม่อยากจะรู้ด้วย ซึ่งเมื่อเป็นแบบนี้ท่านจึงไม่นิยมที่จะเปิดญาณไว้ตลอดแบบพร่ำเพรื่อ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขอความร่มเย็นเป็นสุข ความสมหวังดังใจปรารถนา ตลอดถึงการบรรลุมรรคผลนิพพาน จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ